ยอบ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 
โอ้กูโดนไอ้ดึกๆอ่ะ
ยอบ ตายแกโอ้ โห เออ
<laughs>
เออเออเออมันตายดีเออโอ้โห
เนี่ยมึงดูดิกูเข้าไม่ถึงตัวแม่งสักทีโอ้โหไอ้เหี้ยยิงแรงอย่างวะ
แม่งตัวเราแม่งมีแต่เลทเกม ตัวต้นเกมไม่ไม่มีเลย
กูก็ได้ฆ่าตัวนึงแล้วเพื่อน
Don't run from me.
ทำไมสองคนนั้นเล่นดีจังวะเราแม่งอย่างโยนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนกูบอกอีกแล้วกำลังไปเพื่อนกำลังไป เฮียเพื่อนกูโอ้โห
บวกไม่พักเลยบวกไม่พักเลย
เพื่อนกูขยันบ่นอย่างว่า โอ้ยเฮียมาเราลองทอยชิ้นแรกเลยมาดิมาดิมาดิ มาดิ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 โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยพี่นัทด้วย ช่วยพี่นัทด้วย โอ้มาเลยครับพี่นัทโอ้
อืม ช่วยไม่ได้หรอกตัวซีซีอยู่ที่กู
อย่าเข้านะไอ้เวอร์ไม่ไหวหรอก
กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยกันรอเลยกัน
คลิปกลางแตกแน่ๆอวยแต่ละตัว
อุ้ยโอ้
โอ้โห
แม่มึงอ่ะ
ตัดเลือด โดน
เออทีเดียวยิงเออ โอ้มึง skill สองใส่กูทีเดียวกูหายเลยแบบอะไรวะ
ไปได้อยู่กูเปิดโหมดโปรแล้วมึงรอแป๊บนึง
Don't run from me.
ต้องตัดเลือดเร็วๆว่ะ
เดี๋ยวดีแมวอยู่เนี่ย
เอ้ามีคนแหลมมา
วันนี้ถอยก็ไม่กัดมึงกูบอกเลยเฮียเอายังไม่จูอ่ะ
You have defeated an
โอ้พี่ออฟแม่งโดนมังกรตีตายกูบาดเฮ้ยพี่นัทไม่น่าช่วยพี่ออฟเลย เฮ้ยแต่เลือดมาแล้วแต่เลือดมาแล้ว อ๋ออ๋อ
Those who came between me
อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ไปเฉย
died.
Your team has destroyed a tower.
My abilities are on cooldown.
An ally has been defeated.
โดน
ถอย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 
ไป ไปไหนวะ
รอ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 ก่อนไปไหนแล้วรอก่อน
Can't wait to see what happens next.
กูช่วยซับ เอ้ยกูช่วยฟาร์มอืม เอาเอาด้ากันมา
เดี๋ยว เฮ้ยมันแทงดาวไปไปไปกองเท้าแดกวิ่งแล้วกองเท้าแดกวิ่งแล้ว
พึ่งจะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเข้าเลยเข้าเลยจังหวะนั้นแหละ
เฮ้ย
มาดิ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 โอ้ยเยี่ยแม่งโดนเยี่ยแม่งโดนเอาดิเอาดิเอาดิมาช่วยหน่อยไปเออช่วยหน่อยเฮ้ยฮัลโหลผมตัดเลือดมันแล้ว
โอ้โห เออ นั่นแหละสวยโดนอันตีอีก
เอ้ยยิงดาพี่ออฟยิงดาพี่ออฟยิงดาพี่ออฟยิงดา
ระวัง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 มาแล้วกูมากูมาแล้ว
เออสวยสวยสวยกลางกลางกลางสวนเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า ช่วยเพื่อนทำใจดีๆไว้เพื่อน
I want a hug.
เพื่อนโอ้ไม่หนีว่ะ
กูได้ว่ะ
จะได้ปั๊บสวย ดีมาดีเดี๋ยวอีกเก้าร้อยอีกเก้าร้อยอีกเก้าร้อยดีไหม
วันนี้ละ โลนะ
บวกเลยเลทเกมอ่ะมึงไม่ได้กูหรอกไอ้ควาย
Your team has destroyed a
โอ้โห มาแล้ว
น้องกูเดินเข้าบ้านเขาอุ้ย
โผล่มา
ผมหิวอยู่หลังผมหิวอยู่หลังผมหิวอยู่หลังผมหิวบุ้งตีหาย
มาดีหายหายไปดิ
มาดิมาดิมึงดูเลือดไม่ขึ้นเลยควาย
หายไปดิ
มึงจะเอาอะไรมึงดูเลือดไม่ขึ้นเลย
โอ้กูแตกมันชัดดาวกูถอยก่อน
โอ้ยเฮียมาหลอดท็อปเข้าหัวเลย
โอ
เอ้ยทาร่าได้อยู่ทาร่าโอ้ทาร่าทาร่าโอ้โอ้โอ้ทาร่าพี่ออฟช่วยมัน
้เพื่อนทาร่าทาร่ามางี้ ทาร่ามางี้
Ally has been
ดี
โอ
defeated.
จบ้พี่ออฟตายแล้วนี่ว่ะ
อ้อมไอ้ทาร่ามานี่ดิ
ไอ้ทารารอเฉย
ทาร่า
ทาร่ามานี่ดิ
ทาร่าเอ้ยมันมันมันเอ้ยดีแล้วเอาตัดเลือดแล้ววะ
เฮียกูก็หิว เอา
เดี๋ยวเอาตีไว้อยู่ตีไว้อยู่แล้วก่อน หกร้อยหกร้อยอีกสองร้อยอีกสองร้อยบาท จบฟอร์ตี้แล้วจบฟอร์ตี้แล้ว
จริงๆต้องยืน ไม่มี
เชอรี่แดงเลยเชอรี่เอาแดงไปเลยไกล
ไว้แล้วไม่ติดตลกต้นเกมนะชนะนานแล้วเนี่ย
ผมโรมเองผมโรมเอง
One is the real me.
ต้นเกมมันได้ดี
ไอเอามาดิเอ้ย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 กูแตก
เอ้ยมาดิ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 ตัดเลือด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 มาดิโอ้เปียวทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้เฮ้ยได้เนี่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 ย
ดักเฮียอะไรมันดักปลาอยู่อ่ะโอ้ อันตีอันตีอันตี
เออเออ
ได้เนี่ย
Ally has been defeated.
ไม่มีแล้ว
ไม่ตายด้วยเฮีย
อีกทีเดียวเอง
หายละ
มาตีไม่มาว่ะ เอ็มเลยตีไว้แล้ว
I can't wait to see what happens next. I'm coming for you.
โอ้
Where do you think you're going?
เรียบร้อยสัง ตั้ม
ไม่เป็นสังว่ะ
โอ้แม่งเสือกมีทอยอีก
Real me.
มันได้ทอยเมื่อกี้นี้เลย
โอ้มันหลอดไม่แตกมันหลอดไม่แตก
สวย
Defeated an enemy.
เอ้าเรียบร้อยตายดิโจ๊กเกอร์
ไปมามามาดักแม่งเลย
แม่งกูตันตันพอดีเลยเฮีย
มาแล้ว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  ส่วนกลางส่วนกลาง
I miss
ทางแตกแล้วไอ้เหี้ย
my mom's.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนหลงป่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิ หายบวกเลย
อืม
หาย มึงรอฟอร์ตี้กูก่อนไอ้สัสเดี๋ยวมาเดินกันไม่ได้พวกมึงไง
เหมือนกัน
ไม่ออก damage ไรเหี้ย บอกเลย <laughs> กูไม่ออก damage แล้วกูจะออกให้พวกมึงกูกูตีนพวกมึงเนี่ย
See what happens
ไปเปียดาก็ได้ปะ
เหี้ยนั่นทำเหี้ยอะไรนะเอา เอาเอาเอามึนที่ไหน
Your tower has been destroyed.
ตัดคลิปไง
อ๋อดีรักอยู่นี่นะนี่
เฮ้ยมันตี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 
Don't run from me!
แทงหน่อยแทงหน่อย
แทงอยู่แทงอยู่
เอากูเหนื่อยมาแล้ว
My
กูเหนื่อยแล้ว
โนมันไม่มาเลย
ว่าในป่าเรามีคนวะ
damage ผมโคตรจัดอะ
โอ้โห
กูทาร่ากูรอตีนว่ะ
Which one is the real me?
ทาร่ามานี่ทาร่าทาร่ามานี่เออสวยทาร่าโหทาร่ากูเลือดเด้งรัว
โดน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 เอามันเอามัน
Retreat! Hang on, I'm on my way! I can't wait to see what no one can stop love.
เฮ้ย ยังไงยัง ไง
เฮียโดนเฮียอะไรเนี่ยวะ
เฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีถ้าลาแทงแล้ว
ดีหิวแล้ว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 
เฮ้ยมาหลอดดอทเข้ากลางวงแบบนี้เละ
มาดิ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 
Been defeated.
มาดิมาดิหิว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 เดินหนีดิเดิน
An ally has been defeated.
กูไม่ขึ้นว่ะ
หนีดิ ตีไม่ทันโอ้กูโดน
เฮียดีแลกแม่งขี้โกงชิบหาย
สโล แม่งเมื่อกี้โดนเฮียอะไรไม่รู้
ไอ้เฮียดีแลกแม่ง
Kill.
งึกงึกกักกักไม่กดตีไม่ทันเลยเอาตายนะดีแรกเอามังกรร้อยดีตายเอาเอาเอา
ดีแลกอยู่ไหนวะ
ดีแรกจะตายเราอยู่พุ่มเนี้ย
เฮ้ยมันเดินหาพี่มันนัดได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮียสิบวิทันไหมเนี่ย
เฮียเลือดแม่งน้อยแม่ง ทันพี่นักกันได้แล้วดูเลือดพวกแม่งดิ ที่วับโชว์เลย ไอ้นี่อันนี้อันนี้ พวกเฮียนี่หิวชิบหาย
Your team has destroyed a tower.
I need backup.
บอกเลยอีกหนึ่งพันเจอกูแน่ จะไม่ได้มีทางเดินจะโลงงักงัก
I'm coming for you.
โอ้ยสิบสี่แล้วขายลูกกลมๆนะ
Sephira is mine.
เฮ้ยได้สโลแล้วเว้ย
ก้อนมันมังกรมัน
มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ ผมทำมีว่าฟ้านี่มันนะดูรัวๆครับ
ขอนะ แม่งล้วงกูด้วยได้ไอ้สัส
มันอยู่ล่างว่ะไปเลยอยู่ล่างเอาบนเอาไปแม่งเลยบนแม่งเลย
ปล่อยบนเลย
บนบนมาเรามาก่อนไม่เอาทัก
เอาละ
กูไปกูไปกันล่างเนี่ยกูไปกันล่างเนี่ย
เจ๊พี่ เฮ้ยเว้ยได้นะสวย
Defeated an enemy.
มาดิมาดิมาดิสโลดิสโลดิโอ้กูหิวเลือดให้ตัวเองกัน
เฮ้ยมามาตีบ้านตีบ้านกูตีบ้านให้กูตีบ้านให้ไอ้สัส
No one can stop love.
Your team has destroyed a tower.
โอ้กูยิงอยู่กูยิงก็ตายเหี้ยกูไม่อยู่นะ
เฮ้ยพี่นัดล่างไหวปะน่ะ
พี่น้าผมลังไปช่วย
ได้อยู่
ไม่รู้ว่ากูตี
ผมลังไปผมวับ
ได้อยู่
บ้านแล้วกูตีบ้านแล้วกูตีบ้านอยู่กูตีบ้านอยู่อุ้ยมันหลอดช็อกเข้า
กลับล่างมาดิ ถอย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 พี่ออมถอย
Down.
ไม่มีตัวหิวมีตัวหิว มาพี่นัทผมมาแล้ว
Your team has destroyed.
เอ้ามันกระโดดอีกโอ
อืมตายแล้วตายอยู่ดี
้
โอ้หนีหมดเฉย
Enemy has been defeated.
I want a hug.
An ally has been defeated.
อืมอีกนิดเดียว ถ้ามันไม่โดดเมื่อกี้แม่ง
Kill.
มันแห้งก่อนละเสียงโดดไปหาพี่นัทอีก
มันรีเจ็ค
I miss
เตรียมใจมาแล้ว
my mom's cooking.
ไอ้เหี้ยเราดามาตีกูทำไมเนี่ยโป้งสองซองโอ้โหโคตรแรง
The Dark Slayer
เอ้ากูได้ดาร์กเฉย
Take my kill.
โทษเพื่อน
ล่างล่างกันล่างอ่ะ
ดูกูแอคทีฟไอ้เหี้ยเป็นก๊อตตายอย่างก๊อตมึงกับกูตายเท่ากันอ่ะมีออฟตายเยอะกว่ากูแค่นั้น
เอ็ ดทิปแม่ง
I can't wait to see what happens next.
ดูที่ซาร่าสิบเจ็ดอะเยอะกว่าเราอีก
ถ้าล่าเดินวนเฉยๆเว้ยทำอะไรไม่ได้อะ
Sorry.
มารวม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 ซาร่าเป็นตัวล่อซาร่าเป็นตัวล่อเดี๋ยวมาหาผมดิเดี๋ยวบอมล่างบอมล่างไอ้เหี้ยเราจะชนะได้ไงวะมาดิบอมล่างไปเอ้ยเพื่อน บอม
You have been defeated.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แปลกเลย
โอ้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่งไป
เพื่อนกูเดินแหลมบอกให้มาล่างไอ้เหี้ยไปบนทำไมเนี่ย
ไม่มีคีย์ล่าง อย่าบวกเลยเชื่อกูเอ้าปล่อยแล้วเหรอ
ไม่โดนสการ
โอ้
ลืมลืมลืม
ชิบหายแล้ว
เพื่อน รอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิด
เอาเรือม้าก่อนได้ปะ
มาดิมาดิ
ได้ดี
เดินตามมามาล่ามาดิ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 มา
ได้ดีได้ดี
An
ดิโอ้ย
ได้ดี
ally has been defeated.
เหี้ยแม่ง ไม่ให้กูมีโอกาสหายใจกูนันตีกูเลยเหรอวะ
An enemy has been defeated.
ยอมจะตายพี่ออฟจะตาย
ออฟกูมีไอ้นั่นน่ะออฟ
ความหวังอยู่ที่พี่ออฟความหวังอยู่ที่พี่ออฟ
พี่มีตัดเลือดใช่ไหมพี่มีตัดเลือดใช่ไหม
ออฟกูมี ไม่มีไม่มีแต่กูก็ไหวอยู่อ่ะ
เดี๋ยวตบยิงปัดเจอตายตัวแรกเลยไอ้เหี้ย
มาดิมาดิสัตว์มึงกับกูอะ
เอาดิ
อันนี้มันสโลมันสโลดิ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 เออเออป้อมป้อมพี่ออฟป้อมพี่ออฟป้อม
เอาดิ ดี เอาดิ เอาดี
โอ้โอ้ยโอ้ย
จีจีปากดีเหี้ยเดี๋ยวกู
เอาดี
โอ
ตายโอ้
้ยกูแตก
เอาน้อง
ถอยเลยถอยเลยโอ้พี่ออฟตายจบเลย
อย่างแรงเลยสัตว์
มันจีจีมาว่ะรอรอรวมรอรวมรอคาริเกิด
โอ้
Sephira is mine. No, no, no.
เฮ้ยระวังแตกกันอะ
รอคาริเกิดรอคาริเกิด
โอ้ยสิบสิบวะเฮียตายอย่างเยอะเลยเคลลี่กู
เอาไอ้ซีจะพร้อมสิบดีจะ
สาม
ได้สวย
Can't wait to see what happens next.
เออวะสิบสิบสิบเต็มสิบนะครับเกมนี้
Let the water flow.
เราเดินไป
มึงว่าถ้าตันตั้งแต่นี้กี่วิวะถ้าโดนอะ
อะไร
โดนนั่นอะบั้งกี่วิวะ
วง
Those who came between
รถสตันเลยล่ะ เนี่ย
all died.
โคตรนานนะมันสลิมออกไกลๆอ่ะ เฮ้ยเราดักพี่เราดัก ให้ทาร่าล่อให้ทาร่าล่อ
ว่ามันมัน ว่ามันมันดีเดี๋ยวให้
ทาร่าหนีได้
เอาเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดิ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 เฮียโดดอีกแล้ว
เอา
ดีมาดิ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 สโลสโลมึงไม่ให้กูลงเลยเหรอวะ โบ มาดิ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  ตายตายโอ้ไม่ตายดูเลือดเออสวย
Defeated.
พี่อ๊อฟอย่าตายพี่อ๊อฟอย่าตายพี่อ๊อฟอย่าตาย
ออฟ
พี่อ๊อฟ
ยอมอย่าตาย
ความบังอยู่ที่พี่พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟความบังอยู่ที่พี่โอ้
อ้อมโอ้โห
โอ้ ยเฮีย
โอ้
แพ้แล้ว
โอ้จบแล้ว
Enemy triple kill.
อยู่ที่กูได้ไงกูตีมันเป็นชาติแล้วมันไม่ตายกันนะไอ้สัส
Enemy quad kill.
นี
เนี่ยมาลอดมันเปิดไฟเนี่ยบอกเดี๋ยวผมจะเล่นมาลอดละไอเชียมาลอดกู
่
มาหลอดดีนะ
กูไม่ให้ใครเลยเยี่ยมาลอดโดนอย่างโกง
โกงชิบหายฆ่า
โอ้จีจี
บายเฉย
โอ้มึงดีเจ๋
โอ้โห
พี่มีแค่มาลอดเจ๋นะมึงอะ